ช่วงนานาสาระ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูก
เปิดบรรยากาศมากับความอบอุ่นแบบนี้นะคะ นี่แม่ของผู้การเองค่ะ คุณแม่ฮานารุจีศักดิ์สิริ
สวัสดีค่ะ แม่น้องผู้การค่ะ
นี่แม่ของพอสเองนะครับ คุณแม่ปุ๊กกนกพรทัพเจริญครับ
สวัสดีค่ะ แม่น้องพอสนะคะ
นี่คุณแม่ของหมีเองค่ะ คุณแม่แจงณัฐวรรณอนุพงศ์วิชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ของน้องเยไหมค่ะ
ไหนๆก็เปิดตัวกันมาสักขนาดนี้แล้วนะคะ แม่คะบอกหน่อยสิคะว่ามีอะไรอยากจะเล่าเกี่ยวกับพวกเราไหมคะ เริ่มที่แม่ปุ๊กก่อนละกันค่ะ
อืม ก็จะบอกว่า ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ มีน้องพอสเป็นลูก ถึงแม้ว่าบางครั้งจะดื้อบ้างซนบ้าง แต่ว่าอยู่ในการควบคุมได้ <laughs> แต่ว่าน้องก็เป็นเด็กดีค่ะ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน
แม่ฮาเลยค่ะ
สำหรับแม่ก็แม่อยากบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวน้องภูกันมาก เพราะว่าน้องภูกันเป็นเด็กที่ทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ต้องไปเรียนหนังสือทุกวัน ก็แต่น้องภูกันก็สามารถทำได้ดีทั้งสองอย่างทำงานก็ตั้งใจตั้งใจทำงานได้ดี ส่วนการเรียนก็คะแนนก็ออกมาดีอีกก็ อยากจะบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ขอให้รักษาความดีแบบนี้ตลอดไป
แม่แจนต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกับแม่ๆทั้งสองท่านนะคะ ก็คือรู้สึกว่าภูมิใจในตัวของลูก เพราะว่าเช่นกันน้องเยไหมก็ทำงานตั้งแต่เล็ก และเขาก็ประสบผลสำเร็จ ซึ่งทำให้แม่ภูมิใจมาก ไม่คิดคือไม่เคยคิดว่าเขาจะมาถึงจุดนี้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็รัก เขามาก อ้อมกอดของแม่ อ้ากว้างเสมอ ถ้าลูกต้องการความอบอุ่นนะคะ มือที่แม่ได้จูงลูกถึงแม้ว่าจะใช้เวลาเพียงน้อยนิด แต่แม่คนนี้ก็รักลูกไม่มีวันที่สิ้นสุดค่ะ แม่รักลูกมากนะคะ
โอ้รักกันแล้วก็น้ำตานองขนาดนี้นะคะ ปกติเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำตลอดไหมอย่างพี่ก่อนเลยนะ พี่ต้องกอดแล้วก็หอมแม่ตลอดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นยายไหมนะคะยายไหมนี่ก็จะกอดคุณแม่ทุกคืนเลยค่ะ เพราะว่าเวลายายไหมกอดคุณแม่ทุกคืนนะคะยายไหมก็รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็นอนหลับสบายค่ะ
แล้วพอสล่ะคะพอสทำอะไรคะ
ก็
เล่นเกมถอนขนคิ้วกับคุณแม่
กอดค่ะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
กอดเหมือนกันตอนกลางคืนก็จะนอนกอดกัน
เอาล่ะครับ เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นความรักของพวกเราไปแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะซึ้งจนเสียน้ำตาเนี่ย เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณแม่ของเขาบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะ เย้
รักใดไม่เท่ารักแม่ วันแม่ปีนี้มีอะไรอยากจะบอกกันนะ อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่
ให้ตังค์เยอะๆนะครับ
ผมรักแม่ หนูก็บอกว่าหนูรักแม่
หนูรักแม่นะคะ ขอให้คุณแม่อายุยืนค่ะ
หนูรักแม่
อยากจะบอกว่าให้คุณแม่ รักหนูที่สุดในโลกเพราะว่าแม่ แม่ทำให้หนูดีๆ แม่สอนหนูไว้ให้ดีค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ
That I love her. Thank you very much for like helping me learn and just really, really loving, caring, and
หนูรักแม่ครับ หนูรักแม่ครับ
ความรักบอกกันตรงๆก็ได้ แต่บางครั้งบอกง่ายๆมันก็ไม่โดนใจ ในวันแม่ที่จะมาถึงมาหาวิธีบอกรักคุณแม่แบบโดนๆกันดีกว่า หนึ่ง ส่งการ์ดสวยๆอวยพร แต่ถ้ามีฝีมือวาดภาพ ลงมือวาดเองจะยิ่งได้ใจแม่นะ สอง กอดแม่แล้วบอกรักวิธีง่ายๆ ได้ความอบอุ่น แต่ต้องรอจังหวะที่แม่อารมณ์ดีนะ สาม อาสาช่วยงานบ้าน ถ้าปกติเนี่ยเราไม่เคยทำ แม่จะเซอร์ไพรส์และปลื้ม อาจจะมีถามว่าตัวอะไรเข้าสิงเนี่ย สี่ กราบเท้าพร้อมพวงมาลัย เอาพวงมาลัยดอกมะลินะ งานเนี้ยเชื่อเลยทั้งปลื้มทั้งเซอร์ไพรส์ เตรียมกระดาษทิชชู่ให้คุณแม่ด้วย อาจมีบ่อน้ำตาแตก ห้า ใครทำขนมเก่ง ทำขนมอร่อย แทนคำขอบคุณให้คุณแม่ก็ได้นะ หก ทำเกรดดีๆไปฝากแม่ ที่พ่อแม่ทำงานหนักก็เพื่อส่งเสียให้ลูกเรียนนี่แหละ ถ้าเราเรียนเก่งๆ ก็เท่ากับงานของท่าน เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว เจ็ด ถ้าเล่นคอมเก่งๆ ทำ present PowerPoint ง่ายๆก็ได้ ทำสไลด์บอกรักแม่แบบไฮเทคไปเลย หรือใครเก่งถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอมือถือ เล่นแอปตัดต่อคลิปเป็น ก็ทำคลิปบอกรักแม่ ให้แม่ดู ทำดีๆ มีซึ้งได้เหมือนกันแต่ที่สำคัญที่สุดเป็นเด็กดีเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เถียงแม่ ช่วยงานแม่เท่าที่ทำได้ เท่านี้ก็บอกรักแม่โดยไม่ต้องพูดแล้วว่าเรารักแม่แค่ไหน
เย้ เพื่อนๆนะคะ อย่าเก็บความรักไว้ในใจเด็ดขาดเลยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่กล้าบอกแม่ตรงๆเนี่ย ก็ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็บอกว่าแม่ค่ะรักแม่จังเลย แล้วส่งให้แม่ดูก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ
ใช่แล้วครับ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ที่รักของพวกเรามากๆนะครับ ที่ยอมจำนนมาให้กำลังใจข้างๆเราเสมอครับ รักแม่นะครับ
อืมยายไหมก็รักด้วยสิคะ
ค่ะสีสันไหม
เฮ้ยปล่อยเขารักกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปกอดกันช่วงพักก็ได้เนาะ เอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะ มีความสนุกอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
มา มา
โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง